จ้างมาทำอะไรฮะหายไปไหนมาเฮ้ล้นมึงไปยกสีหน่อยดิสีมาส่งแบบนี้งานก็ไม่เสร็จฮะหนีเสียค่าแรงฟรีไปเนี่ยมียางานให้ทำไม่ดีเหรอเฮ้ล้นมาช่วยพี่จับบันไดหน่อยดิบันไดมันสูงว่าหรือจะตกงาน แบบนี้กูจะจ้างมาทำไมฮะล้หแโโม่ว่าเฮ้อเงินที่ลูกส่งมาปันแม่แม่ไร่ครับยาหน,นาลูกอ,อ๋อไร่ฮ้าพ่อ่าเออผมพอใจก็รัดมากเลยนะอย่าไปไปส่งเงิน,นม,มาแม่แม่นำนา ปอกินป้อใส่ยอยู่น้าลเก็บเงินไว้หั่นลูกพองแลนาเตียนหั่นแล้แม่อยู่ด้านในก็กินอิม่มกูตาเออเมียก็เก็บไว้พองแล้วก็เอใส่หนีพองดเดี๋ยวอะไรเจี่ยวมดไว้ไงล้นหยุดยาวเลยเมือ่อเมื่อเท่อน,นั่นแหละแั่นเลยเมืม่อ,อย่ยอนินปลี้ยงก็กันนำหน้าในวันนี้เออว่านั้นก็กว้าหน้าก็มือหน้า Hết cá là nó, Mới hát sư nữa sư Bà mới ăn Kính khắp lâu rồi Xoang ạ เราเม่ว่าเห้เป็นเือพองโลกวันเดือการถึงจะไดรมาเจยเฮินอยู่ห้าเฮ้ยเวลางานใครใช้โทรศัพท์วะเอ็งทำงานกับพี่มากี่ปีแล้ววะอ่อห้าปีแล้วครับอ่ะโบนัสเห็งข่ารถกลับบ้านนะ เรื่องขารสร้งแม่ได้ละโอเคเดี๋ยวลื้กลับไป